สวัสดีวันช้างไทยครับป้อมสิบสามมีนา ของทุกปีครับเป็นวันช้างไทยครับ พาทุกท่าน มาสวัสดี อยู่บนที่สูงครับปีนี้ครับ ความแตกต่างจากปีก่อนๆมาก็คือ ความยากลำบากครับ ประเภทของงาน วันนี้ก็ ตั้งใจว่าจะหยุดครับ แต่ว่ามาดูงานแล้ว ไม่อยู่ไกล อยู่ที่ยากครับก็เลย พูดคุยกับควาน ทีมงานแล้วก็กับช้างครับคุยกับช้างด้วยนะครับ ว่าเรา มาทยอยลากกันวันนี้สัก สองสามเที่ยวเบาๆแล้วก็จะรีบปล่อย เร็วครับปล่อยแต่อย่างวันครับภาษาใต้ พูด ใช้ ภาษาใต้นะครับวันนี้ว่าปล่อยแต่อย่างวันคือปล่อยเร็วครับ ไม่รอให้ถึง ห้าหกโมงถึงจะปล่อยครับ ก็ปล่อยคำว่าปล่อยในทีนี้ภาษาช้างก็คือปล่อยให้ช้างให้พักผ่อนได้กินหญ้าครับได้เล่นน้ำครับ เพราะว่าถ้าไม่ได้ลาก ก็ไม้ก็ไม่เต็มรถครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องให้สัมพันธ์คลองจองไปกับงานด้วยครับ ก็เลย มาลากกันตัวละสองสามเที่ยวเบาๆครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปพักผ่อนครับ โอ้ลากขึ้นมาครับนี่พังไอเทียมกับงานสุดเบอร์ครับ งานสุดเบอร์จริงๆครับ ช้างพังวัดกันได้เลยครับช้างพังวัดกันได้เลยพลายบางตัวก็วัดกันได้ครับ ดูครับการทำงานครับ การ ฝ่าไม้ขึ้นการวางเท้า นะครับการยกการ ให้จังหวะสุดยอดครับ นี่ควานวัยรุ่นครับควานวัยรุ่น ร้อนเมี่ยงๆครับ ถือมักว่าอย่างเดียวครับหมายว่าการเดียวครับ ควานนี้อย่างโซนนะครับอย่างโซน ผู้ยิ่งมาหมายป้องหลายคนนะแต่ว่าก็ โดนปฏิเสธไปกับผู้ยิ่งก็หลายคนเลยครับน้องเดียวครับน้องเดียวดูกับท่านมายิ้มเลยครับ <laughs> ไม่ใช่คนดีได้มากมายครับบางเดียวบอกครับแต่เป็นคนที่กลับตัวกลับใจครับ เป็นคนที่น่ารักมากๆครับดูครับการลาครับ ดูครับ นี่คือ จางเวลาลากขึ้นครับเขาจะเอาหัวมา ดึงไปข้างหน้าท่วมตัวไปข้างหน้าจอดไปข้างหน้า เพื่อ ดึงน้ำหนักไม้ครับ นี่คือจังหวะการลากครับไม่ใช่เป็นการทรมานช้างครับ ซึ่ง ภาพบางภาพนะครับที่ออกไปถ้าเป็นภาพนิ่งครับ ปุ๊บช้างยกข้า จังหวะมาจะสุดเพื่อจะยุด แล้วก็กดหัวลงไปดูเป็นการทรมานช้างครับ ดูเป็นการทรมานช้างครับ ซึ่งภาพพวกนี้สามารถตัดต่อได้ครับ เนี่ยครับนี่คือความจริงครับ วันช้างไทยครับมีสาระกันครับ มีสาระกันนิดๆกับวันช้างไทยครับดูครับลากขึ้นมาแล้วครับ โอ้ยมันจอม เนี่ยก็ลามาตั้งตรงนี้ครับลามาตั้งรวบรวบรวบ พอละลงมันจะใส่ไปสองตอนสามตอนสี่ตอนได้ครับละลงทีนี้เราก็รวบไปได้ครับ นี่คือการพ่นแรงพ่นนักพ่นเบาการใจหัวมันสมอง ที่จะผ่าไม้ผ่าช้างให้เร็วแล้วก็ ประหยัด แรงประหยัดพลังงานแล้วก็งานก็จะได้เดินครับ คุณส่งเชือกนู้นครับกำลังไปเอาไม้มาครับ ร้อนแรงอาจารย์หนูอาจารย์หนูช้างให้ระนองครับ พังปามี่ถึงหรือยังครับ โทรติดต่อกันบ้างหรือเปล่าไม่ได้โทรติดต่อเลยผม ทีมงานอยู่ ได้ทีครับ เกือบถูกจังหวัดครับ วันช้างไทยครับ ขึ้นมาจมเนินสุดครับอันนี้เป็นทีอัพนะครับ แต่พังก็จะลักลงไปเนี่ยก็เอาไม้มาวางไว้ตรงนี้ก่อนครับ พอไปต้น ไม้ขึ้นมาทีละต้นทีละต้นครับกว่าจะได้สักรอบกว่าจะได้เที่ยวครับ เร็วครับงานเร็วสูงย่อยยาวอายุยี่สิบกว่าไม่ถึงสามสิบกับพัง เฉาก้วยหรือพัง เอ ที เอ็ม ครับรอบเร็วครับงานทำดีครับ ละเหมือนจังตัวผู้เลยครับ ถ้าเกิดว่ามองไกลๆคนที่ว่าไม่สังเกตจริงก็จะดูเป็นช้างสี่ดอเลยครับ ดูครับรอบเร็วไปอีกแล้วครับ โน้นพังเอพังเทนแก้วมาแล้วครับพังเทนแก้วมาแล้ว ควาน ควานไม่เป็นช้างสักนิดเดียวครับไม่เป็นช้างสักนิดเดียวไม่เคยเลี้ยงช้างไม่เคยดูช้างมาเลยแค่ชอบช้างนะครับแค่อยากสัมผัสช้าง น้องดิมน้องดิมครับน้องดิม ใต้คลองบ้านใส่มัดครับ อยากอยาก เลี้ยงช้างอยากดูช้างครับมาช่วยทำไม้บ้องไม้ ช่วยครับไมโครคีบไม้ขึ้นรถครับ ชอบครับนี่วันที่สามวันที่สี่แล้วครับน้องดิมมาลากเองทำเองครับนี่ผมก็คอยดูห้างครับ นิสัยดีมากครับช้าง ไม่เป็นช้างเลยครับ อ๋อถึงแล้วอาจารย์หนู ฝากดูแลช้างดูแลควานด้วยเด้อควานดูแลพี่เอ็มด้วยเด้อ อย่าพากันเข้าพม่าไปหาหม้อตีในพม่ากันแล้วนะประหยัดตังค์กันช่วงเนี้ย เนี่ยครับ วันช้างไทย ให้เห็นวิถีชีวิตของช้างไทย อีกมุมหนึ่งครับ ไม่ได้ตัดต่อไม่ได้ตัด แต่งคลิปภาพแต่อย่างใดครับเน้นความเป็นจริงครับ ว่าช้างอีกมุมหนึ่ง ของช้างไทยอยู่กันแบบไหนทำงานกันแบบไหนครับ นี่ที่ยากลำบากเลยนะครับที่ไล่เห็นนี่คือที่ยากลำบากเลยครับ ที่ยากลำบาก มุมยากลำบากของการ ใช้ชีวิต ของควานแล้วก็ช้างครับ ยากแต่ว่าเราทำให้ง่ายครับ โอ้สูงชันมากครับ วิธีการ ทำงานให้ปลอดภัยทั้งคนและช้างแล้วก็ ไม่ ใช้ความรุนแรงแล้วก็ไม่นักจนเกินไปครับ ถ้าตอนนี้นักเกินเราก็จำเป็นต้องตัด แบ่งครึ่งครับ ไม่ลักไม่สามารถลากมา ทางลำต้นได้เลยครับ ดูครับควัน ควันไม่ดิกๆครับ มาอย่างเป็นลูกครัวกันดูครับ ไม้ซ้ำเส้นเจ็ดคือ ตอนแรกคิดว่าเนี่ยแกมุมที่ว่าเราโค้นเนี่ยครับ พอทำไปทำมาเจ้าของสวนบอกว่าไม่ใช่ที่คุยกันก็คือโน่นที่เห็นอยู่โน่นนะครับ ไอ้ยาลังกาเลย ทำเรื่อยๆครับทำเรื่อยๆ เซฟจางเซฟคน นะครับ พังแทนแก้วมาแล้วครับ ดูพังเอเชียตามมาครับพังเอเชียนี่คือ เดินนำหน้าครับไม่ว่าจะนักจะบอลยังไงก็ มาถึงลั่งควานเลยครับเอางวงมาแตะลั่งควานเลยครับนี่คือความพิเศษของพังเอเชียครับ หยับนักกวยตอนนี้นะ หยับนักไอ้ตอนนี้วะ ว่ายับนักไอ้ตอนนี้วะ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ เออ เร่งไม่ได้เร่งเร่งไม่ได้ ไปมารักจัวแล้วก็ยิกจากจัวยิกเลย ยิกมายิกมา ร้อนกันพี่เต็มนี่ก็ ยิกเอายิกเอา เออ นักมังบ่มังหรือเออ มาที่อร่อยตอนสำสองเดือนเดือนเลือดสองเดือนว่าใจพวกนี้วะก็เพื่อนเขา ห้าสิบรายแปดสิบรายร้อยรายก็เราทำเสียร้อยตอนนี่แต่ทำเดือนสองเดือน ไอ้นู้นสองร้อยกว่า สองร้อยกว่าตอนซื้อเมื่อเลยเดียว ซื้อเมื่อไอ้โมนี่ไอ้ไอ้โม ปักผัวไอ้โมผีเขากินน้ำชาปันหนึ่งหมื่นปันซื้อสองร้อยกว่าตอนเนี่ยเดียว ตีเบอร์ มายิงมายิงมา เออจังหวะมันยุดไปนั้นเลย ดูครับการผ่าไม้ ดูครับพัง เอ ที เอ็ม มาอีกแล้วครับรอบเร็วมากครับ พัง เอ ที เอ็ม หรือพังเฉากล้วย สุดยอดสุดเบอร์ยิ่งครับ ละไปละพันควรมาครับ ดูพัง เอ ที เอ็ม ครับ ดูครับมาครับ ย่อยครับ ย่อยเลยต้องทำงานเก่งด้วย ไม่ใช่ย่อยหรอกอ๋อ ดูครับทีเดียวถึงเลยครับเห็นไหมครับ สุดเบอร์อย่างนี้ครับ รองดึงไม้ไว้ครับไม่ให้ไม้ร่วงลงมาข้างหลังครับเพราะว่าถ้าร่วงลงมาข้างหลังปุ๊บเนี่ย จะดึงใช้กำลังมากขึ้นกว่าเดิมครับนี่คือความฉลาดของช้างครับอยู่ที่การฝึกด้วยนะครับ เบาๆเว้ยก็เรา กำลังมาอยู่ตัวเทมาเรื่อยๆพี่ดิม ฝึกตั้ง ขวานไม่ ช้างก็ ลัก มาลักได้ไม่ถึงอาทิตย์ครับต้องมาเรื่อยๆ อาจจะคัดหูคัดตาขวางหูขวางตานิดนึงไม่ได้ดังใจแต่ก็ ต้องเข้าใจช้างต้องทำใจครับ ไม่มีมดแต่นแก้วนะ ลามันรู้จักปากกำลังไปเรื่อยๆไม่เสี่ยงเราก็ไม่เหนื่อยเองแต่กัดใจถ้าคนเลยคนนี้เนี่ย รอบจ้าเละๆเดียวตามันอยู่ทางอาทิตย์สองอาทิตย์กันนะ จุดเบอร์เหมือนกันเลยตอนนี้ มาแล้วครับมาแล้วครับ ยิงมายิงมามาแล้วครับ ดูเหมือนชาครับ ทำเรื่อยๆ มาแก้มาลูกมาแก้มา ก้าวหน้าแล้วครับพี่ดิม นอนไม่รับเลยกลางคืนกลางคืนมึงเมื่อไหมอ่ะ กลางคืนมึงเกยเมียเอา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 ต้อยชุ่มต้อยชุ่มลาลาต้องเมื่อเมื่อเมื่อกันควันไหมไหมอ่ะ เมียตกใจแย่ <laughs> เอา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  กลางคืนโอ้ ดูครับ พังเท่นแก้ว นางงามทีมงานช้างให้ไทยแลนด์ ขึ้นมาครับ ดูป่าไม้ขึ้นมาครับ มาแล้วพังเอเชียเดินนำหน้าครับดูครับเดินละถึงควันเลยครับ ดูครับละถึงควันเลย นี่คือ ช้างแต่ละตัวต้องศึกษาต้องเข้าใจครับ บางตัวยุคข้างล่างไม่ชอบครับ วัดระแวงแต่ยุคข้างหน้าคือละมาชนล่างเลยครับนี่ครับดูครับนี่ครับ นี่ปียุงส้มซักรอบการ ช้างให้วัดราชาครับดูครับช้างคู่ใจครับ
มาเมื่อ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  เมื่อ
โอ้ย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 ไป โอ้ย ไปแล้วไปแล้วโอ้ย นี่ขึ้นทางนี้นะ โอ้ยไปโอ้ยช้างตัวอื่นไปลงมันไปขึ้นช้างรวนไม่รวนแล้วจ้ะโอ้ยไปโอ้ยโอ้ย อืมอืมอืมกลัวมาไปไหม ไปป้ายใจไปอุ้ยป้ายใจอุ้ยป้ายใจอุ้ยดูครับก็ไปยุ่งไม้กันแล้วครับ โอเคเดินนำหน้าเลยครับนี่นี่ควันหัวแดงๆนี่เนี่ยเดินตามควันครับนี่มาครับขึ้นต่างบนแล้วควันนี่จากนี้ผมขึ้นต่างบน
เมื่อเมื่อ
อืมอะไรมาจนกันเลย อืม อืมขึ้นไปแล้ว ไป